สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel มันสุดติ่งสุริยันต์เล็ก เปิดหน้าแลกฤทธิเดชเสือคิม ดับเครื่องชนเดอนิสศึก ONE ลุมพินี 60 ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สำหรับสุริยันเล็กถือเป็นอีกหนึ่งนักชกที่ได้รายการ ONE ลุมพินีช่วยพลิกชีวิตให้ดีขึ้นทันตาเห็น โดยสามารถคว้าโบนัสได้ตั้งแต่การเปิดตัวในศึก ONE ลุมพินี 25 เมื่อ 14 กรกฎาคม 2566 จากการใช้เวลาเพียง 50 วินาทีของยกแรก กดน็อกยอดดวงใจสจมนตรี และด้วยสไตล์การชกแบบไม่กลัวใครทำให้เจ้าตัวได้รับโอกาสขึ้นสังเวียน 4 ไฟต์ติดต่อกันพร้อมกวาดโบนัสได้ทุกครั้ง ภายในระยะเวลาเพียงแค่ 5 เดือนนับแต่เปิดตัว ขณะที่ผลงานล่าสุดของสุริยันเล็กเพิ่งเปิดฉากแลกเดือดกับปอมเพชรพีเคแสนชัยในศึก ONE ลุมพินี 54 เมื่อ 8 มีนาคม 2567 ซึ่งแม้จะพลาดท่าพ่ายแพ้เป็นครั้งที่ 2 แต่ด้วยความใจสู้เกินร้อยทำให้เจ้าตัวได้รับโบนัสเข้ากระเป๋าติดต่อกันเป็นไฟต์ที่ 6 ขึ้นแท่นกลายเป็นนักชกที่พิชิตโบนัสจาก ONE ลุมพินีได้มากที่สุดทันที ทางด้านฤทธิเดช ส.สมหมายเป็นที่รู้จักของเหล่าแฟนมวยทั่วฟ้าเมืองไทยในฐานะนักชกจอมบู๊ล้างผลาญประจำรายการ ONE ลุมพินี การันตีได้จากผลงานสุดมันเก็บชัยชนะจากการปิดเกมไวคู่ต่อสู้ถึง 3 ครั้งตลอด 5 ไฟท์ที่ผ่านมา โดยไฟต์ล่าสุดที่ฤทธิเดชขึ้นสังเวียนมอบความมันในศึก ONE ลุมพินี 55 เมื่อ 15 มีนาคม 2567 ซึ่งเจ้าตัวเอาชนะน็อกต้มยำกุ้งภูมิใจไทย อย่างสวยงามในยก 2 พร้อมขึ้นแท่นเป็นอีกหนึ่งนักชก ONE ลุมพินีที่พิชิตเงินโบนัสเข้าบัญชีไปแล้วมากกว่า 1 ล้านบาท การโคจรมาพบกันระหว่างสุริยันเล็กและฤทธิเดชในครั้งนี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าโอกาสที่เกมจะจบแบบไม่ครบยกมีสูงมาก เนื่องจากต่างฝ่ายต่างขึ้นชื่อเรื่องการเปิดหน้าแลกแบบไม่กลัวใคร สุดท้ายจะเป็นฝ่ายใดที่สามารถคว้าแชมป์แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด สมฐานะจอมน็อกประจำรายการ แฟนมวยทั่วประเทศเตรียมตัวรับความมันขั้นสุดไปพร้อมกันในศึก ONE ลุมพินี 60 วันที่ 26 เมษายนนี้แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา 19:30 น.รับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทยเริ่ม 20:30 น.ห้ามพลาดชมกันนะครับ